กว่าทีมอีก
วันเกิดปีนี้บอกว่าไร้แพลนฉลองสำหรับคุณแอน ทองประสมนะครับก็จะเกิด วันเกิดเนี่ยวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับจะอายุครบ 45 ปีเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าวันเกิดก็ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ เพื่อนๆน้องๆก็มาเซอร์ไพรส์ล่วงหน้ากันไปแล้ว ส่วนตัวเนี่ยก็หวังว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะปีนี้เจอแต่เรื่องร้ายๆหลายเรื่องเลย
เป็นปีที่แบบ เขาเรียกเลยนะมันเป็นปีที่แบบสมบุกสมบันสำหรับแอนมากว่าแอนเจอหลายอย่างมีทั้งแบบ ขาหักเป็นโควิดโจรขึ้นบ้านอะไรเงี้ยคือแอนก็คิดว่าปีวันเกิดแอนหลังจากนี้มันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่หลังจากมันผ่านวิกฤตตรงนั้นไปแอนเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนมันถูกเปิดให้มันสดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าหลังปีใหม่นี้ก็น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาค่ะส่วนการเลี้ยงวันเกิดหรืออะไรก็คงจะไม่มีเพราะว่ามีไปทำงานที่ซิดนีย์ค่ะอยู่ต่างประเทศค่ะแล้วก็อยู่ตามกองถ่ายก็ happy birthday กันในตามกองถ่ายอะค่ะ
เห็นมี moment เซอร์ไพรส์วันเกิดกันในกองด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็มีเมื่อวานนี้ก็มีคิมหมากเจมส์จีนัทมีเลียก็มาเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าไปก่อนเพราะรู้ว่าเดี๋ยววันที่1จริงๆแอนจะอยู่ต่างประเทศก็ดีใจที่ว่าเพื่อนๆยังรักแล้วก็คิดถึงเราแล้วก็คือเขารู้ว่าแอนโดนมาเยอะอ่ะปีนี้เลยโดน support เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอก45คือชงเลข5คือชงไม่รู้จริงหรือเปล่าเลยโดนยับเยินเลยค่ะแต่ก็โอเคนะแอนก็ตั้งหลักได้แล้วตอนนี้ค่ะ
ถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าจะไปซิดนีย์ค่ะ
อ๋อไปทำงานของหลุยส์วิตตองกับน้องนายณภัทรค่ะก็ไป4วันแล้วก็กลับมาค่ะ
มาได้เลยนะฮะไปกันมาคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ
นอกจากนี้ครับยังได้เผยว่าปีหน้าเนี่ยก็จะมีผลงานให้ได้ชมกันรัวๆเลยนะครับทั้งในบทบาทของผู้จัดละคร แล้วก็บทบาทนักแสดงด้วย ส่วนภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับที่ประกบคู่กับกลัฟคณาวุฒิเนี่ยก็บอกว่าใกล้จะได้ชมแล้วล่ะครับ
โอ้ยเดี๋ยวไปดูน้องกัฟปล่อยของเยอะมากนางโดนแอนแบบฟันดาบจริงๆโดนไปเยอะเหมือนกันน่าสงสาร
เล่าวีรกรรมน้องกัฟให้ฟังนิดนึง
เขาไม่มีอะไรนะเขาจะเป็นเด็กเหมือนแมวอะอยู่ในกองก็จะนิ่มๆเซื่องๆไม่ค่อยแบบ ใครว่าอะไรก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่รักสำหรับทุกคนในกองแล้วก็เป็นคนชอบนอนค่ะแล้วก็การแสดงเขาดีมากนะคะแอนก็เซอร์ไพรส์เขาเหมือนกันได้เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับพระเอกที่อายุน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ